สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ
มารีวิวเครื่องล้างจานค่ะ
อารีวิวเครื่องล้างจานค่ะ
อ่า เครื่องล้างจานนี้นะคะ
นี่
จะเป็นของอะไรนะ ELECTROLUX เนาะ
โทรแล้ว
เนี่ย มันสะรุ่นนี้นะคะ
นี่ไง
สามารถใส่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ชิ้น ก็จะประมาณนี้นะคะ
จะ
ใส่แล้ว
ประมาณนี้เลย
ใช่ มันดึงออกมาได้
เกาะปาก
เนาะ ใส่จาน โอเค ใส่ถ้วยและตรงนี้ก็ใส่ช้อนนะคะ
สีแด ง สีฟ้า สีเม็ดมีดใส่ลงไป
ใช่ เอ้ย เดี๋ยวกัน อ่ะ มาโมลินหยิบมาใส่ลูก อันนี้ก็จะเป็นสำหรับใส่น้ำยาล้างจาน อันนี้ก็สำหรับใส่น้ำยาเคลือบนะคะ อ่ะ ปิดลูก อ่า ก่อนจะปิด เรามาดูฟังก์ชันการทำงานกันก่อน ฟังก์ชันการทำงานก็จะมี Eco นะคะ Eco เนี่ยจะอบความร้อนอยู่ที่ ห้าสิบ องศาเนาะ
ต้องเป็นสี
แล้วก็ normal เนี่ยก็จะสำหรับอบอยู่ที่ หกสิบห้า องศา ก็คือสองอันนี้จะแตกต่างกันที่
น้ำยา
เอ่อ
น้ำยาล้างจา
มันจะ Eco นี่คือจะประหยัด
น
พลังงานนะคะ แล้วก็ต่อไป normal นี่ก็จะทำงานปกติเนาะ
หัว
Intensive ก็คือคราบหนักนะคะ จะอบอยู่ที่ เจ็ดสิบ องศา ส่วน Quick Plus อยู่ที่ หกสิบ องศา ประมาณ สามสิบ นาทีเนาะ
มารีวิว
ที่เป็นน้ำหยดๆลงมานี้นะคะ ก็คือ เอ่อ ไว้สำหรับล้างคราบก่อนที่มันจะใส่น้ำยาค่ะทุกคน แล้วก็นี่เป็นปุ่ม สตาร์ทเนาะ ส่วน delay นี่ก็คือเราสามารถตั้งเวลาให้มันเริ่มทำงานก่อนหน้านั้น สามชั่วโมงได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปเราปิดเครื่องกันเลย ตอนนี้นะคะ เราก็มาดูปุ่มที่เราจะทำงานเนาะ อ่ะ กดไปที่โหมด Eco นะคะ วันนี้เราจะทำงานกันที่โหมด Eco เนาะ อ่า มันจะมีไฟกระพริบแบบนี้นะคะ ก็คือให้เราสามารถเริ่มการทำการทำงานได้เลย กด Start ค่ะ ปุ่มนี้นะคะ ก็คือปุ่มการทำงานเนาะ ไฟจะติดอยู่ตลอดนะคะ ส่วนนี้ก็คือปุ่มอบแห้งเนาะ เวลาเขาอบแห้งแล้วมันก็จะขึ้นไฟตรงนี้ ส่วนถ้าไฟขึ้นตรงนี้ก็คือมันเสร็จการเสร็จสิ้นการทำงานนะคะ ส่วนสัญลักษณ์ปุ่มนี้ เอ้ยไม่ใช่ปุ่ม ก็คือช่องนี้ถ้ามันมีไฟขึ้น ก็คือต้องเติมเกลือนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นถ้ามีไฟขึ้นก็คือต้องเติมน้ำยาเคลือบเนาะ โอเค ตอนนี้เครื่องก็เริ่มทำงานแล้วนะคะ เราก็มารอดูต่อไปว่า มันจะสะอาดแค่ไหนเนาะ แล้วก็ถ้าถามว่าที่ใช้มา เนี่ยประหยัดน้ำไหมก็คือประหยัดนะคะ ค่าน้ำไม่ขึ้น แล้วก็ ค่าไฟก็ขึ้นมานิดหน่อย โอเคค่ะ เดี๋ยว ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นี่นะคะ เครื่องทำงานเสร็จแล้วเนาะ ลืมบอกว่าอุปกรณ์ที่อะไรนะ อุปกรณ์ที่เข้าไม่ได้ก็คือเป็นพลาสติกต่างๆเนาะ พวกที่ไม่ทนความร้อนอะเอาเป็นว่าอันไหนที่เข้าไมโครเวฟไม่ได้ก็คือเข้าเครื่องล้างจานไม่ได้เช่นกัน นี่ก็เข้าได้ที่เป็นถ้วย น้ำจิ้ม แต่อันอื่นก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่พวกถ้วยที่มันแบบแบบเนี้ยที่มันมีก้นแบบเนี้ย ก็จะมีน้ำขังอยู่ เนาะแต่อันอื่นก็คือถ้าเป็นแบบเนี้ย นี่จานเซรามิกเนาะ ใส่เอียด เรามาดูด้านล่างกัน คือสะอาดหมดจดได้ดีเนาะนี่เซรามิก นี่เอียดเนี่ยเครื่องมันก็จะดีดออกมาแบบนี้ นี่คือที่ใส่ ก้อนทำความสะอาดเนาะน้ำยา มันก็ไม่ใช่น้ำยา มันเป็นก้อน มันเป็นเหมือนเป็นผงๆหน่อย แต่มันเป็นแบบก้อน ถ้าดูต้นคลิปเราจะเห็นว่ามันเป็นก้อนยังไง นี่เมลามินนะคะนี่ถ้วยเมลามิน เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจเครื่องล้างจาน แบบนี้ร้อยห้าสิบหกชิ้นเราซื้อมาประมาณ หมื่น หมื่นแปดพันบาทน่าจะได้นะของ ELECTROLUX นะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย